ปาดโธ่ ขาวจูนพูนเลยพี่น้องเอ้ยขาวจั่วไปเป็นขาในสินได้นี่นะโอ้ย พูน ไงเลย โอ้โธ่โธ่ มึงเด้อพี่น้องมึงเด้อเด้อโอ้ย ไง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 
เจอแล้วพ่อ
เจอแล้วเจอแล้วผู้ โอ้ โอ้
อ่าโธ่ตัวนี้กัน
โอ้ย นี่ธรรมดาเด้โอ้
โอ้บัดสิเมื่อแห้ง โอ้ ขาวจุนพูนเลยหัวได้
สบายดีพี่น้องมื้อนี้
มันคือหน่อยมันเป็นหัว
มาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้เขาโคกเขาป่ามื้อนี้มื้อนี้ก็ว่าสิมาหา กลมันพี่น้องเอ้ย มาหากลมันเพิ่มพี่น้อง มาแต่เก่าแต่ปีก็ มากลอยู่ดอกแต่ว่าปีนี้ก็มาหัวปีแน่จักหน่อยเนาะ มานำกันสองคนมื้อนี้มากับพี่เบี้ยวเนาะ ก็ มาเบิ่งก็เห็นอยู่เครือเด้เครือมันก็มีอยู่เนาะพี่น้อง
แต่ว่ามันสิเป็นหัวบ่นี่ก็
แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นหัวบ่
มามาเบิ่งใส่กันมารุ่นใส่กันนะ
อืม เครือมันก็ลายอยู่ดอก
หลายอยู่คือ ว่ามันสิเป็นหัวบ่
อันนี้มาเฮาเฮาก็มาฮอดป่ามันแล้วเนาะ พี่น้องเครือมันนี่ก็
หัวมันมันสิตุ่มบ่หัวมันน่ะ
พี่ เครือมันก็ใหญ่เติบอยู่เนาะแต่ว่ามันสิเป็นหัวหรือบ่เป็นแล้วมื้อนี้ มากลเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้โคกป่าก็อยากเหลือหน่อยได้ได้พี่น้องเอ้ย ส่วนลายเขาก็ดุดเป็นสวน
พากันบุกเบิกเฮ็ด
ไร่มันสำปะหลังเบิดแล้ว
มัน หมดแล้วแถวนี้
เรือนี่ก็โคก ก็บ่หลายปานใดดอกโคกนี่ก็ยังพอได้เหลือแต่ว่าหม่องดอนมันนี่เนาะ นี่เครือมันนี่เงามันพี่น้องเอ้ย มาลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิเป็นหัวบ่ นี่
อืมคนเบิ่ง
เฮาสิก้นให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ มา เครือมันอันนี้เพิ่นก็บ่จักใหญ่ปานใดดอกพี่น้องซ้ำนี่หรือว่าลื่นนี่น้อยนึงเด้อ
เออเบิ่ง
แต่ว่ายามนี้มันก็สิบ่ทันอยากเป็นหัวปานใดแหละ บ่ทันฮอดยามแล้งเนาะ แต่เฮาก็สิกดลงเบิ่งมาพี่น้องมาลุ้นเบิ่งนำกันนะ ได้แล้วพี่น้องหัวนึงนี่
โอ้ นี่มันออกแล้วนี่หัวหนึ่งโอ้นี่
โอ้บ่ทันใหญ่ปานใดเด้ นี่ได้ซับมันบ่
บ่บ่บ่ได้ซับเลย
เออโอ้แม่นหัวเก่าบ่คือดับเออได้อยู่แล้วซั่น
มีหัวเดียวบ่
อีอุ้มยิ้ม อืมได้อยู่อ้าวไปโลกเงามันออกเบิดเลยมัน
เทื่อหนึงน่ะมีหัวเดียวบ่
เด้อ เออเขามันเครือบ่ใหญ่มันก็หัวเดียวเนาะ อันนี้มันเครือน้อยทำนี้มันก็ได้หัวเดียวก็ถือว่าได้แล้วเด้ เงามันเฮาก็สิพังไว้คือเก่า มันบ่ตายได้อืม เงามันพังไว้เด้อ เอาคนบ่พังไว้แล้วบ่เหงา
ฟังไว้แล้ว กำลังมาก้นมันบ่จักแล้วว่าเครือมันอยู่ไส
เอาคนละบ่ บ่ให้คนที่
กำลังก้นเทื่อเล็กได้นี่ จักก็ฮู้จัก
โอ้ โอ้ยหัวเก่ามันเหี่ยวเลย โอ้ ไงเตือนไว้คน
มันอยู่นั่น มันจะว่ามันหัวมันบีบมันเพราะว่างามหากไม้มันบีบเขาเด้ ก็มันสิเป็นไงนี่ อืม ผมว่าสิเอาก่อนแล้ว ให้มันเกิดปีหน้า จะได้มาก้นอีกเด้
โอ้ยเก่งหัว ก็เดี๋ยวชอบพูดมัน โอ้ยมาก็ต้อง ติ่งมันเฮานำมาแต่พูดแต่เงาโอ้ย นี่ติ่งบ่ใหญ่ไปในดอกแต่ว่าหัวก็ใหญ่เติบอยู่เฮานำมาปุ๊บยาวๆหนึ่ง ดิดิหัวมันเห็นเลย โอ้ โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จะใหญ่ไปได้ละทำไงบ้างเอ้า โอ้ใหญ่เติบอยู่ได้นี่หานั่น โอ้ใหญ่ขาวจุดพูนเลย โอ้ย นี่ โอ้กำลังเกิดใหญ่เลย ถ้าหดน้ำแรงนี่ ใหญ่โลดหัวนี่พี่น้องเลยโอ้เอานำมาเถอะ เครือบ่ใหญ่โอ้ยน้ำกระดอกอ๋อนายผู้ ปลาดูเครือผู้ผู้พี่น้อง อยู่ในผู้โอ้ยแต่เครือใหญ่ผู้ เอาสิเขาก้นได้บ่ผู้มันหก โอ้มีแต่ใบใหญ่ผู้อยู่อุ้มตัวพุ่นน่ะ ลายอยู่ลายอยู่เครือ มันหกกรีได้เขาก้นมาได้ขันยำแรกเขาเขาก้นได้อยู่ดอก งานมันหกแห้งนี่ มันไฟใหม่เงี้ย เครือกับใหญ่มันเลยแหละ กดมัน เป็นหัวมัน โอ้ยหลายอยู่เงามัน
เดี๋ยวที่จะเลี้ยงหาแล้ว
เห็นว่า ไงเติบอยู่หัวตัวนี้ ดินก็เหนียวฝนตกเนาะ นั่นเด้โอ้โถขาวจั่วเลย
ไหนล่ะฮะ โอ้มานี่แต่คนถือ
นี่นี่นี่ ห่วย
โอ้โห
พี่ไม่หาคนนึงพี่
เดี๋ยวสูบยาก่อน
หึ
สูบยาก่อน
เอ้าชาหัวเก่าก็มีบัด โอ้ ไงมาจากหัวนี่คืองัดขึ้นยากแค่นี้ คือ
ไหนเลยฮะ
ไงเติบอยู่
สมมติก็ได้
โอ้พี่พี่
โอ้ โธ
พูนพูนพูน
อาถูหัวเขาชูเลยป้าทู
โอ้ย ขาวอูชูเลยนี่นะ
โอ้
โอ้
คักแล้วนั่นโอ้
<laughs> ว่าแม่นสิบ่มีหัวอะไร เงาบ่ได้ไง โอ้ยหกกระดอก บ่งเพิ่นอยู่ก็จะหกแม่จักหน่อย ท่าทางเอาโอ้ยใหญ่นี่พี่ เบิ่งเด้อพี่น้องพี่โอ้ยเครือใหญ่ตัวนี้ มันสิเป็นตาได้อีกบ่ล่ะพี่น้องก็ต้องเอาไม้เลย
ได้บ่ได้ก็รุ่นช่วยกันละ
เนาะก้นยากเลยนี่ โอ้โตโห เดี๋ยวเราสิก้นคุ้มนี่สิก้น คุ้มตัวนี้เขาก้นแต่ปีแล้วนี่ นี่เครือตัวนี้ โอ้ยหกแน่จักหน่อยเด้อ เด้อโอ้ อืม คุ้มตัวเขาก้นไปแล้วเนาะเอาที่ก้นเบิ่งตัวนี้ก่อนนี่ แต่ที่มาก้นตัวเครือใหญ่ๆนี้ นี่มาเชิงนี้เนาะ มันจะได้นำเบิ่งตัวนี้เลยมาทางพี่ นี่นะ โอ้ยไงเติบเด้อพี่น้องเอ้ยหัวนี่ ธรรมดาเด้อ เอาเล่ที่สับหัวมันก่อน เครือทั้งหลังนี่เลย โอ้ยชุดบ่ฮึบ่ชุดเด้ โอ้ <coughs> เสียงพวดโล ปลาโต ปุ้ย ใหญ่หนึ่งเดียวเอ้ย
หัวนะ
เออ ทำแขนแล้ว โอ้ใครอยู่เสียมสับก็โต้ขวัญมันนี่ บริษัทเครื่องกลางหัว โอ้โต ขาวจูนพูน เจอแล้ว พี่ โอ้ เอากระตามา อ้าวพี่น้องมาลุ้นเบิ้งในเงาไม้นี่
มาสิมีหัวคือบ่มีเนาะเออ
ว่าจะเป็นหัวหรือบ่เป็นแล้วนี่ ตัวนี้เงาไม้เครือแต่ว่ามันเครือใหญ่อยู่ แต่เราจะเห็นบ่ติ่งมัน
เพราะว่ามันหกแน่มันก็
ตอนนี้เรากำลังสอกหาเบิ่งติ่งมันก่อน
ยากแน่แล้ว คนก็บ่ค่อยชำนาญปานใด ทีละเทื่อมาคนก็โอ้
มันเป็นน้ำเด้อพี่น้องเด้อมันอันนี้เด้อหากมันนี่ บ่ว่า เห็นแต่ว่าเครือมันมันจะจกลงไปบ่แม่นเด้เจ็บย้อนเด้บ่ มันเป็นน้ำ หากมันนี่ โอ้
มันสิ
พูน
น้ำไว้รักษาหัวของเพิ่น
อืม เฮาสิซับนี่มันออกก่อน
เฮาคนบ่ระมัดระวังมันสิปักมือเฮาได้
ที่บ่ ต้องระวังจังหน่อยเด้อกลวิธีกลก็ได้เนาะมันเป็นน้ำ เครือตัวนี้เหงาไหมพี่น้องนี่เอาน้ำตัวนี้ลงมานี่ นี่โอ้ยเลิกๆนี่เจ้พ่อแล้วตอนนี้หัวมันนี่ ใหญ่เติบได้พี่น้องเอ้ยผู้ ผู้ ขาวจูนพูนอยู่นะเห็นบ่ โอ้ย บกล้าชับไปทางคนพี่น้องเครือมันใหญ่แต่มันมีลายหัวเนาะ พูนดิ เอาคือได้ก้นจกโหลกลงแน่นี่แหละ โอ้น้ำมันก็เกาะเสือคักเลยดิ อืมได้แล้วบาน โอนโต้นโอ้โคย ไงเติบอยู่ ซ้ำหัวตัวก้อนนะเนาะผม โอ้ โอ้ย ผมเด้อพี่น้อง ปอโท เมื่อยเติบ เบิ่งเด้อคุ้มผู้บักเลิกๆนะ
คนนั่นนั่น เนี่ยหาอยู่หากินธรรมชาติเนาะก็เมื่อยแน่ ฮะหน่อย
นั่งพักผ่อนกินน้ำกินน้ำซะก่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้หัวถึงกี้นี่โอ้ย
โอ้โธ่
เพื่อแตกออกโอ้ย
พี่น้องก็ลุ้นช่วยกันย่านบ่ได้ เออ โอ้เปื่อนนะคนมันเปื่อนแน่นะ
พอพอ โอ้ยมีแต่ขี้ดินมัน
เมื่อยไป เพื่อสิได้สองหัวนี่โอ้ เอาว่าใส่
เพื่อที่ได้ช่องหัวหัวมันใหญ่นะ
กินน้ำกินในสูบยาก่อนแล้วค่อยคน
โอ้เพิ่นก็ได้ลายหัวเติมเนาะโอ้พอดีงามเลยนี่
หัวคนกลบ่เป็นมันก็ได้ซ้ำนี้แล้วหัวหน่อยแล้ว
โอ้ นั่น โอ้ยตัวนี้พอดีแซ่บนี่
อืม
สองหัวนี่ตี้สำคัญคักเนาะ
อืม
ว้าว
โอ้โห
มันเป็นอ้ายกับน้องเลย
มากลยามเดือนน่ะคือสิซ้ำนี่เนาะ
กลัวอะไร
เดือนสิบเอ็ดได้
พี่รู้เลยพี่
อ้อ
เป็นยามเดือนสิบเอ็ดนะนี่ขนาดว่าเดือนนี้มันยังซ้ำนี่เลยนี่
อ้าว ก็แล้วมากลปีนี้นี่โอ้โธ่
โอ้ย
โอ
พอดีเฮ็ดหวานเนาะ
้
โอ้ยกันยามห่อเดือนเขาเดือนเก้าเดือนสิบใครดิ มาโกนนี่ล่ะ
ดูว่าใหญ่ๆนั่นนี่ได้พี่น้อง
โอ้ใหญ่คักเนาะ
ครับ
ส่งกันจะเตะ
ถือว่าคุ้มแล้วมางานนี่โอ้ คนไปคนมาส่งจนแตก
เห็นบ่ มันเป็นเป็นหัวซะ
อืมอืมเป็นหัวเขา
มันอะไรนะ มันกลนจะหัวปีโพดอยู่ กันตกแรงเออ สิว่าน้ำอยู่เลย
เรือมันจะอยู่หก
อืมหกนี่เขือมันอันอุ้ย ไงไง ย่า ปาดโธ่ ขาวจูนพูนเลยพี่น้องเอ้ยขาวจั่วไปเป็นขาในสินได้นี่นะอุ้ย พูน ไงเลย โกโทโท มึงเด้อพี่น้องมึงเด้อเด้อโอ้ย ไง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 
เจอเลยพ่อ
เจอแล้วเจอแล้วผู้
ปาโธ่ขาวคือเพิ่นว่าอีตะว่านี่ ว้าโธ่ จูนพูนว่าแม่ค้าในฉินคือเพิ่นว่าอีตะว่า ปาโธ่ มีแต่หัวขาวๆนี่ต้มคือสิหวานด้วยนี่ว้าโธ่ หัวขาวๆคือขาวในฉินคือเพิ่นว่าดีแต่ว่านี่
โอ้ยเต็มตาเลยบ่
ใช่
ปอโตหลายๆหัวเติมเนาะ ปอ ธรรมดาหัวนี่เอาอีกหัวหนึง
อ๋อที่น้ำ
โอ้ยหักใหม่นี่นะ
มันง่ายบ่มัน
บ่ใหญ่ปานใดดอกหัวนี่ มันบ่ทันใหญ่หัวนี่ มันหักกันลงมานี่ นี่
มาคนไปเบิ่ง
บ่ทันใหญ่ โอ้ยเสียมูลหมดมีแต่หิน โอ้ย
เนาะคือจะหัวใหญ่ตัวนี้
กันใหญ่กันแล้วเพื่อหอนแรงกับหัวใหญ่แล้วเด้คอมันใหญ่เด้
เนาะ
คอติ่งมันใหญ่มากเลยเพื่อตกแรงเนาะใหญ่แล้วหัวนี่ โอ้ โอ้
อ้าโธ่ตัวนี้ก็
โอ้ย มันธรรมดาเด้นี่โอ้
โอ้ปัดสิเมื่อแห้ง โอ้
ปาด
เอาจุนพูนเลยหัวได้ก่อน
นะพี่น้องบัดนี้เฮาก็ได้ในนี่คือว่าเต็มตาเนาะบัดนี้เฮาก็สิไปซองเมืองในดอนตัวนี้เนาะ ถ้ามีบ่มีเฮาก็สิได้แม่นกลับเมื่อเนาะเพราะว่ามันได้เต็มตาเนาะ มันก็ไม่ได้หัวใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องถ้าเฮาบ่เห็นก็เฮาจะได้กลับเมื่ออะไรก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อให้กับ Thay Saiy Lar เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ไปพี่น้อง แปลนหมดแล้วพี่น้องมาแถวนี้ก็เป็นสวนให้สวนมันเข้าไปแล้วสวนมันสำปะหลังเข้าไปแล้วนั่น เหลือแต่ไว้บน บนเฮาก้นมันแซงเมื่อกี้แหละมันเพิ่มนี่แหละ แค่นี้ก็เป็นสวนมัน